สวัสดีค่ะชั้นป .4 ทุกคน วันนี้เราจะมาดูแบบทดสอบเก็บคะแนนนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนไปทำนะคะ เราจะมาเก็บคะแนนเรื่องของ visiting the farm ก็คือหัวข้อคือการไปเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ visiting ก็คือการไปเยี่ยมชม the farm ก็คือฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์นะคะ มาดูพร้อมกันใบงานของครูที่แจกไปนะคะ ก็จะมี เป็นใบงานที่ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามนะคะจาก ข้อความที่เขากำหนดให้แล้วก็มีประโยคคำถามอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูพร้อมๆกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็มีประโยคนะคะที่มีรูปภาพสัตว์ บอกตำแหน่งของสัตว์ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะพร้อมๆกัน เรามาดูเรื่องพร้อมๆกันก่อนนะคะเรียนดูตรงที่เป็น กรอบสีเหลืองตรงนี้นะคะ หัวข้อของเรื่องก็คือ Farm Animals สัตว์ในฟาร์มนะคะ ดูพร้อมกันในกรอบสีเหลืองนะคะ Jimmy was at his uncle's in the country yesterday นะคะ Jimmy was at his uncle's in the country yesterday นะคะจิมมี่เนี่ยนะคะไป ที่ บ้านของอะไรคะ บ้านของคุณ ลุงนะคะจิมมี่เนี่ยไปที่บ้านอยู่ที่บ้านของคุณลุงนะคะ in the country นะคะก็คืออยู่ในชนบทนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือ yesterday นะคะ Jimmy was at his uncle's in the country yesterday เมื่อวานจิมมี่อยู่ที่บ้านของลุงนะคะที่ชนบทนะคะ His uncle คุณลุงของเขานะคะ lives on a farm อาศัยอยู่ที่ฟาร์ม where there are a lot of animals where there are a lot of animals นะคะอาศัยอยู่ที่ฟาร์มซึ่งเป็นที่ที่มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ อันที่หนึ่งคือ a donkey a donkey อันนี้คือลานะคะ a donkey 2 a horse a horse ก็คือม้านะคะ cows มีวัวหลายตัวนะคะ sheep มีแกะ hens มีแม่ไก่หลายตัวเลยนะคะ chickens มีลูกไก่หลายตัว a duck มีเป็ดหนึ่งตัว Geese นะคะ อันนี้คือห่านนะคะ geese มีหลายตัว Rabbits มีกระต่ายหลายตัว Pigs หมูหลายตัว And a very nice dog too และก็มีสุนัขที่ใจดีนะคะหนึ่งตัวนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสัตว์ต่างๆของคุณลุงเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่งเลย a duck นะคะ a duck ก็คือเป็ดหนึ่งตัว A duck in the pond เป็ดอยู่ในสระน้ำนะคะ ต่อมา sheep in the fold sheep in the fold แกะอาศัยอยู่ที่คอกแกะนะคะ fold แปลว่าคอกแกะนะคะ ต่อมา pigs in the pigsty pigs in the pigsty หมูอาศัยอยู่ในคอกหมูนะคะ pigsty ก็คือคอกหมู Next cows นะคะ อันนี้คือวัวหลายตัว cows on the cow shed cows on the cow shed วัวก็อยู่ในคอกวัวนะคะ And the last one a dog สุนัขหนึ่งตัว A dog in the dog house a dog in the dog's house สุนัขก็อยู่อาศัยในบ้านของน้องสุนัขนั่นเองนะคะ ทีนี้เรียนทราบแล้วว่าสัตว์ที่ลุงเลี้ยงเนี่ยมีอะไรบ้าง และก็แต่ละชนิดเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ เรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันดีกว่า เขาบอกว่า Part A ช่องสีเขียวนะคะ ให้นักเรียน read the text and answer the question ให้อ่านเมื่อกี้แล้วตอบคำถามนะคะคำถามตรงนี้นะคะเห็นไหมจะมี was กับ were ขึ้นต้นนะคะ ถ้าถามแบบนี้เนี่ยเป็นถามเพื่อต้องการคำตอบแค่ 2คำตอบก็คือ yes กับ no นะคะ yes กับ no การตอบเนี่ยตอบแค่ 2คำตอบเท่านั้น คือ 1 ตอบว่าใช่นะคะ ใช่ครูเมย์ขอเขียนเป็นสีเขียวนะ ใช่นะคะ เราจะตอบว่า yes there was นะคะถ้า was ขึ้นต้นก็จะเป็น yes there was แต่ถ้า were ขึ้นต้นประโยคแล้วก็ประโยคนี้คือใช่นะคะ เราจะบอกว่า yes there were นะคะ yes there were นะคะyes there were แต่ในกรณีที่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ไม่ใช่ก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ตอบว่า no ขึ้นต้นนะคะ ตอบว่า no ขึ้นต้น ก็จะเป็น no there wasn't นะคะเดี๋ยวครูเมย์ขอเขียนใหม่นะ ทำไมเขาเขียนใหม่กัน การตอบ no นะคะ ก็มี2 choice เหมือนกันนะคะ ถ้า no นั้นประโยคคำถามมันขึ้นต้นด้วย was ใช่ไหมคะ แต่เราตอบว่ามันไม่ใช่ เราก็บอกตอบว่า no there wasn't there wasn't แต่ถ้าประโยคนี้มันไม่ใช่นะคะ จะมีประโยคคำถามเป็นขึ้นต้นด้วยตัว were นะคะ บอกว่า no there weren't นะคะ อันนี้นะคะ there was กับ there were แปลว่ามีนะคะ มีในอดีตนะคะ เป็น past simple tense ไปละนะคะ การตอบก็คือ yes กับ no นะคะ yes ก็มี 2 แบบ yes there was กับ yes there were no ก็มี 2 แบบไม่ใช่นะคะ no there wasn't กับ no there weren't นะคะ ยกตัวอย่างที่ข้อที่ 1 เขาถามว่า was there a horse on the farm ที่ฟาร์มมีม้าหรือเปล่านะคะ มีม้าหนึ่งตัวหรือเปล่า there was นะคะ was ใช้กับสิ่งที่มีหนึ่งสิ่ง ส่วน were ใช้กับสิ่งที่มีหลายสิ่งนะคะ เช่น was there a horse on the farm มีม้าอยู่ที่ฟาร์มหนึ่งตัวใช่ไหมนะคะ ถ้ามีก็ตอบว่า yes there was ถ้าไม่มีก็ตอบว่า no there wasn't เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างข้อที่ 2 was there a donkey on the farm มีลาหนึ่งตัวอยู่ที่ฟาร์มใช่ไหม ถ้ามีก็ตอบว่า yes there was ถ้าไม่มีก็ตอบว่า no there wasn't นะคะ แต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 เนี่ยตอบลักษณะเดียวกัน ข้อ 5 กับ 6 แล้วข้อที่ 5 ขึ้นต้นด้วยคำว่า were นะคะ ข้อ 3 ก็ were เหมือนกัน ถ้า were ขึ้นต้น เช่น were there cows on the farm มีวัวหลายตัวอยู่ที่ฟาร์มใช่ไหม ถ้ามีก็ตอบ yes there were ถ้าไม่มีก็ตอบ no there weren't นะคะ อันนี้เป็นการตอบในข้อ A นะคะต่อมาจะเป็น part B นะคะ แล้วก็ part C นักเรียนดูนะคะ part B นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เห็นไหมว่าถ้าประโยคขึ้นต้นด้วย was กับ were ก็ให้ตอบ yes กับ no ได้เลยนะคะ Yes it was. Yes he was. No he wasn't นะคะ ก็เหมือนที่ครูสอนไปเนาะ เรียนลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบแล้วเนาะ น่าจะเคยผ่านมาแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ ก็เป็นการถามนะคะ โดยใช้ดูประโยคนะคะ เขาถามว่า where where ขึ้นต้นประโยค where แปลว่าที่ไหนนะคะลูก where แปลว่าที่ไหน ดังนั้นเขาจะถามว่าสัตว์ต่างๆนั้นอยู่ที่ไหน หนูก็แค่เขียนชื่อสถานที่เป็นภาษาอังกฤษมา เช่น ข้อ 1 ข้อนี้นะคะ Where was Jimmy yesterday? Jimmy อยู่ที่ไหนเมื่อวาน อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้านของคุณลุง ก็ใส่เขียนชื่อมาเป็นภาษาอังกฤษ Where were the hen? ไก่อยู่ที่ไหน ก็ใส่ชื่อมา ใส่ชื่อสถานที่นั้นมานะคะ อันนี้ทำให้เรียบร้อยนะคะ